มาดูตู้นี้ทุกคนว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตู้นี้ราคา 155,000 บาทนะครับ นี่ 155,000 บาทนะทุกคน แต่ก็เป็นงานฝีมือนะ อันนี้ก็ 64,000 นะทุกคน นี่ ตู้อันเล็กนะครับผม ใส่พระพุทธรูปนะครับ แท่นอันนี้ก็อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับผมนะ เป็นตั่งไม้สักเขียนลวดลายนะครับผม นี่ พระพุทธรูปนี้ก็ 41,000 นะครับ นี่ครับ พระพุทธรูปนี้ก็อยู่ที่ 35,000 นะครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาชมงานฝีมือของคนไทยนะครับผม ที่ห้างไอคอนสยามนะครับผม เป็นงานเกี่ยวกับตู้บูชานะทุกคน ที่ทางคนไทยเองนะครับผมได้ทำขึ้นมานะทุกคน เป็นงานฝีมือนะครับผม เป็นงานไม้นะครับ แล้วก็วาดลวดลายเป็นลายไทยนะครับผมนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับผมนะ ก็ประมาณไม่เยอะนะครับผม แต่ว่าสวยมากนะครับผม เป็นฝีมือของคนไทยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ห้างไอคอนสยามนะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยออกหน้ากล้องนะครับผมนะ นี่ทุกคน นี่นะครับผม เป็นงานฝีมือของคนไทยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตู้พระนะทุกคน นี่ สวยมาก เป็นงานฝีมือนะทุกคน นี่นะครับ เป็นตู้ใส่พระนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้ใส่พระยืนนะครับ เป็นไม้สักทองนะทุกคน นี่ครับ สวยมาก งานนี้เขาก็จัดถึงนู่นทุกคน วันที่ 30 นะครับผม ที่ 30 เดือนพฤศจิกายนนะครับผม น่าจะเป็นชั้นที่ 1 นะครับ นี่ทุกคน นี่ครับ สวยนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแท่ง เป็นแท่นนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนาคปกนะครับผมนะ นี่ครับ ชาวต่างชาตินี่ให้ความสนใจนะครับผมนะ โดยเฉพาะชาวจีนนะครับ ชาวจีนนี่จะชอบมากนะครับผมนะ นี่นะครับ โอ้ สวยมากทุกคน เป็นไม้สักนะทุกคน แล้วก็มีลวดลายเป็นลายไทยนะครับผม อันนี้ก็เก็บได้สามองค์นะครับผม ตู้นี้เป็นพระยืนนะครับ ชาวต่างชาตินี้ผ่านไปผ่านมานี่ต้องแวะนะครับผม โอ้โห ตู้นี้ทุกคน นี่นะครับ ว้าว เป็นลายไทยนะครับผม นี่นะครับ ด้านข้างก็วาดลวดลายนะครับผม เป็นเทวดา แล้วก็เป็นพญายักษ์นะครับผม นี่ ด้านนี้ก็เป็นทะเลนะครับผม แล้วก็จะมีทหารนะครับ น่าจะอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์นะครับผม เนี่ย แต่สวยนะทุกคน ใครที่อยากจะมาชมมาได้นะทุกคน ที่ห้างไอคอนสยามนะครับ ชั้นที่ 1 นะครับผม ด้านในก็จะเป็นลายพระพุทธรูป แล้วก็มีพญายักษ์ทศกัณฐ์ด้วยนะครับผม มีน่าจะเป็นนางสีดานะครับ น่าจะเป็นเรื่องในรามเกียรติ์นะทุกคน นี่ครับ มีลิงด้วยนะครับ ก็จะมีราคาบอกด้วยนะทุกคน อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 61,000 บาทนะครับ ป๊าด ทุกคน ราคาสูงมากนะครับผม นี่มาดูตู้นี้ทุกคนว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตู้นี้ราคา 155,000 บาทนะครับ นี่ 155,000 บาทนะทุกคน แต่ก็เป็นงานฝีมือนะ อันนี้ก็ 64,000 นะทุกคน นี่ ตู้อันเล็กนะครับผม ใส่พระพุทธรูปนะครับ แท่นอันนี้ก็อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับผมนะ เป็นตั่งไม้สักเขียนลวดลายนะครับผม นี่ พระพุทธรูปนี้ก็ 41,000 นะครับ นี่ครับ พระพุทธรูปนี้ก็อยู่ที่ 35,000 นะครับ ตัวนี้น่าจะตกลงซื้อขายกันนะครับผม <laughs> เป็นชาวจีนนะครับ ตู้อันนี้ก็ 68,000 นะทุกคน โอ้โห ราคานี้หลักหมื่นหลักแสนนะทุกคน งานฝีมือนะครับ อันนี้ก็ 50,000 นะครับผม นี่นะครับ ใส่ตู้กระจกนะทุกคน อันนี้ก็อยู่ที่ 110,000 นะครับผม นี่ 110,000 นะครับ นี่ครับ เป็นไม้สักนะครับผม พระพุทธรูปนี้ก็ 162,000 นะครับ
Đó là một cái outlet lớn nhất Thái Lan mà Siam.
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานฝีมือของคนไทยนะครับผม ที่มาวางจัดแสดงอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับผม ใครที่อยากจะเข้ามาชมนะครับผม ก็เข้ามาชมได้นะครับ งานนี้ก็จัดถึงวันที่ 30 นะครับผม นี่ทุกคน นี่นะครับผม งานนี้ก็จัดถึงวันที่ 30 นะทุกคน ใครที่อยากจะมาก็มาได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ